อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนธีม อ่าแอป ยูทูป นะครับ ปกติเราใช้ YouTube เนี่ยมันก็จะเป็นขาวๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่าแต่รู้ไหมว่ามันมีอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดมืดนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ เราก็ นี่ครับ เอาเมาส์ไปชี้ที่รูปโปรไฟล์นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ อ่าธีมของแอป หรือธีมของอุปกรณ์นั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นธีมมืดครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่านี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบธีมแบบไหนนั่นเองนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากกลับไปคืนก็คลิกที่รูปโปรไฟล์ แล้วก็ไปที่ธีมของแอปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ธีมของอุปกรณ์หรือธีมสว่างก็ได้ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่เป็นไงครับ ลองไปทำกันดูนะครับผม